สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Snow พาเพลินนะคะ ตอนนี้ก็อ่าพาคุณชิเซมากินไอศกรีมนะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
大家好ชื่อ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อชื่ออะไร
ไม่ไม่มีชื่อพร้อมค่ะมีชื่อพร้อมวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่คาเฟ่ค่ะที่คาเฟ่ที่เปิดใหม่ คาเฟ่นะคะก็มี ถ่ายปุ๊บได้ปั๊บเราต้องจ่ายเงินนะคะ ก็นึกว่าถ่าย
สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Snow พาเพลินนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณคุณไม้นะคะ คุณไม้อ่าเราจะไปดูนะคะ ว่าวันนี้คุณไม้ไปที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ สวยมาก
ค่ะ
น่ารักมากนะคะ
คุณ
สามารถ
รีวิวให้เท่าไหร่ดี
อ่า ถ้าเต็มสิบก็น่าจะให้เก้าค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ที่จริงอยากอยากให้สิบค่ะ แต่ว่าแพงค่ะ
โอเค
ใช่ สวยมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เมื่อยมือไหมคะ
คุณอะคุณอะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นภาพบรรยากาศในร้านทั้งหมดเลยค่ะ
นี่
อ่าท่านแทน
แทงแทง
ทุกคนวันนี้อยู่กับอาจารย์ไม้นะคะ อาจารย์ไม้
อาจารย์ไม่เลยเหรอ
อาจารย์พี่ไม้อาจารย์พี่
ไม่ใช่ ไม่ต้องเรียกอาจารย์
อ๋อ เรียกว่าคุณชีเซ
คุณนาย
อ่าเรียกว่าคุณนายไม้อ่า
เรียกว่าคุณนาย ใช่ตอนนี้วันนี้เราขับรถรถรถเก๋งมานะ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นของค่ะ
รถอะไร รถเราเราต้องเข้าไป นี่ค่ะทุกคนดูดูบรรยากาศร้านสวยมากว้าวรถเราไม่ได้อยู่ตรงนี้รถเราอยู่ที่นู่น
แล้วเราอยู่แล้วตอนนี้เราก็เดินมา
คือ เราขับมอไซค์มา ไม่ใช่รถยนต์รถเราค่ะ
คือคุณชิเซกำลังงงอยู่นะ
รถเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
รถคุณชิเซอยู่ตรงนี้นะคะ
รถอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เดินออกไปหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห สมองคือกำลังเข้าสู่วัย <laughs> จุดๆๆนะคะ
นี่ค่ะนี่นะคะ
รีวิวกันใส่หมวกให้ดูหน่อยค่ะ
เวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือเงินค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เราขาดอันนี้ไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ บ้าบอไปแล้วหนึ่งนะคะ ยอมให้เป็นวันของคุณชิเซนะคะ ขับรถของเรากำลังจะขับรถนะคะ
ไม่คิดใส่หมวกกันน็อกอันนี้ไม่ใส่แล้วนะ
ตอนนี้ไม่ใส่แล้วนะคะ เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สตาร์ทรถเป็นไงคะ ดูซิวันนี้จะได้กลับไหม ได้กลับแล้วนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Kru Snow ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ